สวัสดีครับอยู่กับผม TOONKONPA นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างบ้านต้นไม้กันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเลือกทำเลแล้วนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ผมจะมาสร้างบ้านต้นไม้นะครับ นี่นะครับจะมีแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็มีป่าไม้รอบๆนะครับ เขียวขจีนะครับผมสวยงามมากนะครับผม แล้วก็ต้นไม้ที่ผมจะเลือกมาสร้างบ้านในวันนี้ก็คือต้นนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมาก แล้วก็สูงพอสมควรนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับจะไปตัดไม้ไผ่กันก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ตามผมมาครับครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะพอสำหรับที่เราจะเอามาทำบ้านต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตัดเถาวัลย์ต่อนะครับ เพื่อจะมามัดบ้านต้นไม้ของเรานะครับ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีเถาวัลย์เยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนนี่นะครับเถาวัลย์ที่ผมไปเก็บมานะครับน่าจะเพียงพอสำหรับบ้านต้นไม้ของเรานะครับแต่ถ้าไม่พอเราก็ ไปหาไม้นะครับแถวนี้ก็มีเยอะแยะนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อขึ้นไปสร้างบ้านต้นไม้กันเลยนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมกำลังทำบันไดนะครับเพื่อ ขนไม้นะครับขึ้นไปข้างบนให้สะดวกนะครับผมในการขึ้นขึ้นส่งไม้นะครับ นี่นะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับจะไปสร้างบ้านต้นไม้ให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับข้างบนนู้นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นต่อไปกันนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมได้ทำกันมัดแล้วก็กันขึ้นคันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไป เอาไม้ไผ่นะครับมาค้ำข้างล่างนี้นะครับเพื่อให้ บ้านต้นไม้ของเรามีความแข็งแรงนะครับผมเราจะค้ำที่นี่นะครับไม้ไผ่จะยาวลงไปถึงดินเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปเอาไม้ไผ่แล้วเรามาค้ำกันเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ เพื่อนๆพอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างไหมครับผม ตอนนี้นะครับผมได้ทำโครงอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็เหลือที่จะเอาไม้แป้นมาปูนะครับจากนั้นก็จะกลายเป็น พื้นที่เราสามารถเหยียบนอนได้แบบสบายๆนะครับเดี๋ยว เราจะไปมัดจุดนั้นต่อนะครับเพื่อให้เสร็จนะครับ มาครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมได้มัด คาน เสร็จแล้วนะครับผมได้มัดคาน บ้านต้นไม้เสร็จแล้วนะครับก็เหลือที่จะมาทำหลังคานะครับแล้วก็จะไปตัดไม้แป้นมานะครับมาปูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไปเอาเสานะครับเพื่อจะมามัดหลังคากันนะครับผมโอเคครับลงไปกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมกำลังจะลงไปเอาไม้นะครับ เพื่อจะมาทำหลังคานะครับและก็ตอนนี้นะครับ ช่องนี้ผมจะทำเป็นทางขึ้นลงนะครับของบ้านต้นไม้ของเรานะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมกำลังทำเสานะครับสำหรับที่เราจะเอามาทำหลังคานะครับที่ผมทำช่องแบบนี้นะครับก็เพราะว่าผมจะ กางแล้วก็มาเสียบที่นี่นะครับเพื่อจะเป็นเสากลางนะครับแล้วก็เราก็จะทำหลังคาเป็นตัว วี แบบนี้นะครับ วี ชี้ฟ้าแบบนี้นะครับนี่นะครับเราจะเสียบแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ยังไม่กว้างพอนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาแบบนี้อีกหน่อยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมได้ทำ ผมได้ครึ่งโครงแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างหน่อยแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนจะเป็นหลังคานะครับ หลังคาของผมนะครับจะทำเป็นตัว วี ชี้ฟ้านะครับ นี่นะครับจะจะลงมาแบบนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม เดี๋ยวเรามามัดทุกจุดเลยนะครับให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาหลังคา เดี๋ยวเราก็จะขึ้นใส่หลังคากันเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมกำลังจะทำหลังคานะครับจะขึ้นโครงหลังคานะครับ ตอนนี้สำหรับ คานนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ น่าจะแข็งแรง มั่นคงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นโครงหลังคากันต่อนะครับผม วิธีใส่นะครับก็จะเอา แบบนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะสลับกันนะครับ ดั้งนี้จะสั้นหน่อยนะครับดั้งนี้จะยาวหน่อยนะครับผมก็เลยตัดไม้ไผ่ มาไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ตัว วี ชี้ฟ้านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไปเอาใบตองนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาใส่กันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาใส่ใบตองนะครับผมหลังคานะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดไม้แป้นนะครับแล้วก็มาปูให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยขึ้นมาใส่ใบตองอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ปูไม้แป้นนะครับเดี๋ยวเราอาจจะเหยียบแล้วก็เราอาจจะตกลงไปด้านข้างล่างได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปตัดไม้แป้นกันเลยนะครับผม ช่องนี้จะเป็นช่องที่เป็นขึ้นทางขึ้นทางลงนะครับเดี๋ยวพวกนี้ผมจะปิดไว้หมดเลยจะเหลือแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ครับเพื่อนตอนนี้นะครับผมได้ไป ตัดไม้แป้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปใส่ ปูเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะพายุเข้านะครับฟ้ามืดหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปรีบปูแล้วก็ขึ้นไป ใส่หลังคาด้วยนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมได้ใส่หลังคาแล้วก็ปูไม้แป้นเสร็จแล้วนะครับก็เหลือที่จะมาตกแต่งด้านข้างๆนี้นะครับผมยังไม่ได้ตกแต่งนะครับเพราะว่าฝนตกมากนะครับผมเนี่ยนะครับพายุเข้าครับ ทำต่อไม่ได้นะครับก็กลัวน้ำป่าจะไหลหลากนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาตกแต่งบ้านแล้วก็จะมาใช้ชีวิตเอาตัวรอดในบ้านต้นไม้ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ